ศิลปินผู้มากด้วยลีลาคุณเพ็ญนภาผ่องพรรณมอบความสุขให้แฟนๆครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลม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 โอ้ลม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 เอามันแม่นบ่ล่ะ <laughs> โอ้เงิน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 อำนาจเหลือเกินคนปรารถนา ทุกคนอยู่ในโลกา ทุกคนอยู่ในโลกาบ้านนอกบ้านนาไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าที่ไหนต้องการแต่เงินเอาฟัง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 เอาฟัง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 เสียงนี้ที่ดังมาอีกแล้วนะ เสียงนี้ที่ดังแว่วมา เสียงนี้ที่ดังแว่วมาจากสาวบ้านนาพออกกระทมรักแล้วไม่สมใจปองอกหักละเพราะเธอแล้วนะ อกหักละเพราะเธอแล้วนะสงสารเมตตาเป็นน้องได้ไหม ความรักอยู่ในดวงใจความรักอยู่ในดวงใจเหตุไฉนไม่รักฉันเลยไม่รักฉันก็ไม่ว่าขอผ้าเช็ดหน้าเราไว้ดูสักผืนเลิกรักแล้วจะส่งกลับคืนเลิกรักแล้วจะส่งกลับคืนขอผ้าสักผืนไม่ดูต่างหน้าเพราะยอดชีวาของน้องนี่เอ่ยเป็นเคยภายนอกเคยภายนอกมันจังสิคองเมื่อเป็นเคยสารนอแม่น้องทางบ้านละว่าจังไดละคนไกลๆคือเจ้าเสี่ยวภายนอกไปซ่อนบอนเอานางลำไปเป็นคู่ซ้อนนอนกิ่งสิวโดนสั้นดอกวนาที่ใจนาห้างตาเจ้าสักเทเนยเมื่อเป็นเคยทั้งหนองเรือบอก็ลือบ่พอใจเจ้าก็ลือบ่พอขันใจอายขันใจอาย ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณดาวร้อยห้าสิบดวง สีหอดสองร้อยป่ะนี่ว้าย <laughs> ขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิง สองร้อยกว่าท่านขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณกำลังใจที่ดี เอา เดี๋ยวเดี๋ยวบัดเข้าไปบัดไปเวทีแล้วจังสี อ่าไล่ให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณเสียง <laughs> เสียงแหบกำลังขึ้นหัวหน้าถามอยู่เมื่อคืนนี่ว่าแม่เป็นไดละเสียงใกล้สิขึ้นไปกำลังมาแล้วหัวหน้าเลยว่าจังซี่ <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่ซอยเบิงซอยแง่งอีแม่เด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณแม่ๆที่มาจากว่าน เอ บี ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณแฟนขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับทุกๆคน ที่ให้การเบิ่งการแง่งกับอีแม่เป็นอย่างดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวช่วงบ่ายสิไลฟ์ให้เบิ่งใหม่ตอนแต่งตัวเนาะพี่น้อง เอาเอาเอาสิไลฟ์ให้เบิ่งตอนแต่งตัวตอนทำหน้าทำผมอหย่างสิแหม เอาโอเคกันท่านเอาเอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาแค่นี้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆ
คนสวยได้อย่างเดียวค่ะ ฝากพี่น้องติดตามนี้ด้วยค่ะ กดกดติดตามไว้นะคะ แม่เพิ่นก็สิอัปเดตคลิปเรื่อยๆให้กำลังใจกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่เพนด้วยนะคะ เพ็ญนภาผ่องพันธ์แฟนเพจ
แล้วว่าโอ้น้อ ขันบุญมีพลาอยู่บุญสู
อ่า ฝากติดตามช่องของแม่เพ็ญน้ำด้วยครับ
ง พ่อชาติใหม่
เพจรุ่นมู
เด้อใช่เออ
จริงๆอะไรจริง ๆ แบบอยากให้เฮ็ดตั้งแต่พร้อมกันวันนี้แต่ว่า
ชาตินี้หักบ่ใด น้องนอนให้กองน้ำตา
คือมันก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะนะเราตอนสู้ชีวิตมากแต่ละคน
และชาตินี้เอา
สู้ชีวิตเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง
ตั้งแต่ดินและฟ้าเพิ่นสิโปรดสงสาร สิคอยไปนา
เบิ่ง เอาเอาเข่าแถวด้วยเข่าแถว
นๆ ถึงสิเมิดความหวังกะสร้างมันสิอดกัน
เบิ่งเบิ่งอยู่ <laughs> ได้กันเองเลย
ละเมียปันเต็มที่มีโจรเพิ่นเว้า